ลมก็ไม่มีครับวันนี้ลมมีนิดหน่อยครับ สายน่าจะลมดีคิดว่า เมื่อเช้าก็ไม่มีลมครับนึกว่าจะจะมีลมครับมีลมไหมลมก็โชกแรงประมาณตั้งตีสี่ครับ ลมมาตีสี่ครับ ลมมาตีสี่แล้วก็เงียบครับ อากาศก็ร้อนครับเริ่มครับสายแล้วครับหกโมงห้าสิบเจ็ด ลมก็มาลมก็ ลมเริ่มมาแล้วครับ ลมแรงๆจะว่าวไปปล่อยสักหน่อยครับ ลองไปทดสอบไม่ใส่หัวดูครับ ใส่หัวก็ขึ้นไม่ใส่หัวก็ขึ้นครับว่าวตัวนี้ มีว่าวตัวนี้ครับไม่ใส่หัวก็ขึ้นครับนี่ ใส่หัวก็ขึ้นไม่ใส่หัวก็ขึ้นครับ แรกๆเอาถ่านไฟฉายเล็กๆถ่วงครับ ขึ้นดีครับ ค้างคืนด้วยครับปีกมันตกแล้วเจอลมพายุ เจอลมพายุปีกตกไปเลยครับ ก็ไม่ดามครับ ก็ปล่อยมันงั้นแล้วเดี๋ยวมันแบบลมเบาครับเล่นลมเบาครับ ลมช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยมันเบาครับเมื่อวานลมแรงดีครับ กลางวันลมแรงครับจนแบบเอาว่าว อ่าว่าวปีก แข็งหน่อยครับไปทดสอบก็โอเคครับลมจะได้ วันนี้ลมเบาเฉยครับวันนี้ ลมบนก็คงไม่มีครับลมบน อืม ก็มาพูดคุยครับ เอ ไอ ไม่ดันครับเดี๋ยวนี้ เอ ไอ ไม่ดันแล้ว อืม เอ ไอ หายแล้วครับ ปกติปกติก็สองนาทีขึ้นมาพรึบพรับพรึบพรับแต่ตอนนี้ไปดันคนอื่นแล้วครับเออ เออไปดันคนอื่นแล้วครับ ถ้าลมมีก็จะเอาว่าไปลองครับ เห็นเนี่ยบักแข้งบักแข้งบักแข้งมา บักแข้ง บักแข้งมาจ้องจ้องมองๆยาวว่าวเราครับให้ไปแล้วตัวหนึ่งก็เล่นพังไปแล้วครับ โอ้ย ตัวหนึ่งก็เล่นพังไปแล้วครับ ลมก็พอมีครับนะครับลม ควายมีแต่ควายมีครับ เออควายมีบุฟฟาโลมีครับ แดดก็มาแล้วครับวันนี้แดดดีครับ เออแดดมาแล้วแดดมาร้อนแดดร้อนมาเลยครับ เออ แดดส่องมาแล้วครับนี่ อืมส่องมาเต็มๆแล้ว อืม นี่ก็ช่วงหน้าสงกรานต์ครับสงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนครับผมอยู่ที่บ้านตลอด ใครจะชวนไปไหนไม่ไปครับ ไม่ชอบเที่ยวครับเบื่อเที่ยวแล้วครับ อยู่บ้านนะครับรอกลับ ว่าวก็ทำไว้อยู่ตัวหนึ่งครับ อืมก็ทำไว้ตัวหนึ่งแต่ก็ไม่รู้จะได้ติดหรือเปล่าครับ มันจะได้ติดหรือเปล่า อืม ก็ทำเป็นว่าวทรงเวียดนามครับ อืม ทำว่าวทรงเวียดนามก็ไม่รู้จะได้ติดหรือเปล่าครับ แต่ไม่มีกาวไม่มีกระดาษมีอะไรเลยครับ ทำโครงไว้เฉยครับ ทำโครงไว้เฉยก็ทำไม่ละเอียดเลยครับ ทำธรรมดา เอาเชือกฟางมัดเอาครับ อืม ทำแบบ เดี๋ยวถ้ามีกาวมีอะไรก็จะติด โครงเดียวไม่มีลมครับ ปัญหาเดียวคือไม่มีลม ยิ่งลมลมหน้าร้อนยิ่งไม่มีครับ ปัญหาก็ไม่มีลม อืม ว่าวก็ทำได้ครับ แต่ว่าปัญหาคือลมไม่มี ลมก็มีอยู่แต่มันไม่ขึ้นครับ มันลมมันเบาครับ อืม เบาเบาครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ Thank you ครับ Thank you very much ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามาทักทายครับ Thank you very much อ่า อากาศก็ร้อนครับ อากาศร้อนมือถือนี่ก็ยิ่งร้อนเร็วครับ อืม อากาศร้อนมือถือก็ร้อน อืม เอ ไอ ไม่ดันครับ อากาศร้อนมือถือร้อน ร้อนทุกอย่างครับ <laughs> ถ้าอากาศร้อนนี่ร้อนทุกอย่างครับ เออ ตรงนี้ เอ ไอ ไม่ดันครับ เอ ไอ ไม่ดัน เออ ต้องไปไปดันคนอื่นครับ อืม ปกติก็พรึบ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 เป็นร้อยครับ อืม ดันเป็นร้อยแล้วก็ไม่หยุดไลค์ครับ ถ้าไม่ดันเราก็จะหยุดไลค์ <laughs> เออ เพราะวันนี้คงไม่ได้ไปไหนครับ ก็อยู่ อืม ไม่ไปไหนอยู่ครับ อยู่ตลอด อยู่บ้านทั้งวันครับ รอลม ลมในสาย ลมในสายน่าจะมีครับ ลมในสายน่าจะมี ลม ลม เมื่อวานลมดีมากเมื่อวานนี้แตกต่างกันยับกันเหมือนแตกต่างกันมากครับ วันนี้วันนี้เล่นไม่มีลมเลยครับ อ่า มีก็ไม่น่าจะขึ้นครับว่าว นี่ครับว่าจะว่าวตัวนี้เป็นลองทดสอบ ลมก็มีนิดหน่อยครับ อืม ลมมีนิดหน่อยครับ ถ้าจะเอาทรงนี้ครับ ไม่ใส่ ไม่ลองไม่ใส่หัวดูครับ ไม่ใส่หัวน่าจะขึ้นครับคิดว่าครับ เจอลมพายุมาแล้วครับ ว่าวตัวนี้ครับ ตีสี่ครับ ลมพายุมาครับ หมุน หมุนรู้สึกว่าหมุนจะ หมุน เอ่อ แล้วก็ลมเปลี่ยนทิศด้วยครับ ไม้ไป ไอ้เชือกไปติดปลายต้นไม้ อ่า แล้วก็ไปฝั่งทางตะวันตก เชือกมาฝั่งทางตะวันออกหน่อยหนึ่งครับ <laughs> เออครับ สวัสดีครับ ทันทันครับผมเพิ่งไลฟ์สดเมื่อกี้ครับ อืม เอ ไอ ไม่ดันครับช่วงนี้ เอ ไอ ไม่ดัน เออ เอ ไอ ต้องใส่เบื่อแล้ว โอเคก็จะดันผมดีครับช่วงนี้ เอ ไอ ไม่ดัน วันนี้เงียบครับวันนี้อ่าวันนี้ลมไม่มีครับ ลมไม่มีครับวันนี้ว่าจะเอาว่าวทรงนี้ไปปล่อยครับ ช่วงเช้าๆลมไม่มีเลยครับลมมีนิดหน่อยครับ คงไม่น่าขึ้นครับ อ่าว่าวทรงเวียดนามเลยครับทรงเวียดนามทำง่ายที่สุดแล้วทรงเวียดนามครับประหยัดไม้ทำง่ายที่สุด ประหยัดคือหนึ่ง เออใช่ใช่นั่นแหละ เอ ไอ ไม่ดันครับ เอ ไอ ไม่ดันก็เลยไม่แจ้งเตือนใครเลยครับ <laughs> เออ เออถ้า เอ ไอ ไม่ดันนี่ก็คงไม่ไม่ค่อยแจ้งเตือนใครเลยครับ อืมจะเงียบกริบไปเลยครับถ้า เอ ไอ ดันนี่จะแจ้งเตือนดีครับ เนี่ยถ้า เอ ไอ เขาดันนี่เขาจะแจ้งเตือนทุกคนเลยที่ที่ Subscribe หรือว่า หรือไม่ Subscribe ก็ ก็ก็แจ้งเตือนให้ อืม อืมคือจะไปอยู่ใน short clip ครับ คือถ้าไม่แจ้งเตือนก็จะเงียบๆอย่างเงี้ยครับ เออ ดูท่าลมน่าจะมาครับประมาณตั้งเจ็ดโมงเช้าลมน่าจะมาเดี๋ยวจะเอาว่าว สายอ่อนไปเล่นลมสักหน่อยครับ ว่าวตัวนี้ก็จะให้ให้ไอ้เจ้ามาแคงครับ เอามาให้เจ้ามาแคงมัน ให้เด็กน้อยมันผมเอาว่าวสองห้องไปให้แล้วตัวหนึ่งครับทำขาด ทำขาดทำหักโอ้ยเสียดายครับ ก็ยังว่าเด็กครับ อืม เออทำว่าวปักเป้าได้ครับทำได้ครับทำใหญ่ๆก็ได้ครับ อ่าเมตรห้าสิบนี่กำลังพอดีครับ เมตรห้าสิบไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังพอดีครับเมตรห้าสิบพอดีประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้เมตรเอ่อเมตรสี่สิบสี่สิบสองครับตัวนี้เมตรสี่สิบสอง อืมนี่เมตรสี่สิบสองครับ ก็ทำก็ ทำตัวที่สองครับตัวแรกคือว่าจุฬาตัวนี้ตัวที่สองครับ นี่ครับสายเบาครับสายเบาเจอลมแรงนี่ <laughs> ปีกตกเลยครับเจอลมแรงนี่ปีกตกเลยนี่ครับ สายเบา เจอลมแรงนี่ปีกตกเลย อืมไม่ใส่หัวลองไม่ใส่หัวจะขึ้นหรือเปล่าครับ โอ้แล้วโอ้ระวังฟ้าระวังฝนนะครับระวังระวังฟ้าระวังฟ้าระวังฝนระวังฟ้าผ่า เออครับระวังด้วยครับเวลาเล่นว่าวก็ถ้ามันฟ้าร้องฟ้าอะไรก็อย่าว่าวปล่อย อันตรายครับ อืมที่นี่ไม่มีครับที่นี่ฝนไม่ตกครับ <coughs> ตกวันเดียวครับ <coughs> ตกวันเดียววันนู่นวัน ที่เท่าไหร่วันที่เก้าเอ้ยที่ที่สิบหรือที่สิบที่เก้าหรือที่สิบเอ็ดไม่แน่ใจครับสองสามวันที่ผ่านมาครับ ตกวันเดียวตกไม่แรงหรอก อืมมีแต่ฟ้าร้องฟ้าผ่าครับบึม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 มาครับพายุมา แต่ฝนมีนิดเดียว เนี่ยถ้ามันฟ้าร้องฟ้าผ่าก็อย่าไปเล่นครับเออก็ อย่าไปเล่นครับอันตรายครับ อืม อืม เออเริ่มร้อนแล้วอากาศเริ่มร้อนแล้ว อากาศเริ่มร้อนเริ่มร้อน หาหมวกใส่ครับ หมวกไม่รู้หมวก หมวกใครใส่ไป อากาศเริ่มร้อน ใส่หมวกนะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้ว อืมครับ อากาศเริ่มร้อนเจ็ดโมงเช้านี่ก็ร้อนแล้วครับ สายเบาก็น่าจะขึ้นได้ครับคิดว่า ลองไปเล่นสายเบาสักหน่อยครับ สายเบาน่าจะเล่นได้ครับ <laughs> เออ ถ้าผมเอาว่าวไปปล่อยก็เด็กก็จะมาหาแล้วครับ <laughs> มาแข้งมาหาแล้วมาแข้งมันอยากได้ว่าวอีกครับ ว่าวตัวหนึ่งผมทำให้แล้วมันก็เอามันก็เอาไปเล่นจนขาด เออตามภาษาเด็กครับ เออ ก็ไม่นานครับสิบกว่านาทีก็จะลงแล้วครับ สิบกว่านาทีก็จะลงแล้ว ไหลไม่นานครับ เอ ไอ ไม่ดันไหลไม่นานครับอีกอย่างหนึ่งก็ โทรศัพท์มันร้อนครับ โทรศัพท์มันร้อนก็ไม่อยากไลฟ์นานครับ อันตรายครับโทรศัพท์ร้อนนี่อันตรายครับ โอเคนะครับผมลงอยากไลฟ์กันครับสิบกว่านาทีแล้วครับกราบขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาทักทาย เจอกันไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ